ສັງເກດນຳກັນ ຕອນນີ້ນີ້ໂຕຂອງ Super Fresh ຍັງຍັງຍັງລອຍໂຕຢູ່ໃນນ້ຳເຢັນ ອັນນີ້ຄືນ້ຳເຢັນຈຽບຈັບໃຈເລີຍໄດ໋ນີ້ນະ ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າເອົານ້ຳທີ່ວ່າເປັນອຸນຫະພູມຫ້ອງທຳມະດາມາໃສ່ เราจะเราจะเซ็ตโตไวกว่านี้ เราจะอันแตกโตไวกว่านี้นะ เราจะแตกโตไวกว่านี้ B Super Fresh เนาะ เราจะแตกตัวไวกว่านี้ แต่ว่าเออเพ่งเอาตัวนี้มาก็คือเป็นตัวที่น้ำเย็นเจี๊ยบ เพราะว่าอากาศร้อน เมื่อกี้ก็กินกาแฟไปอยู่แต่ว่ามันบ่เซาร้อน ต้องประมาณสี่โมงสี่โมงปลายห้าโมงจึงสิอากาศค่อยเย็นลงพี่น้องอยู่เซกองเดี๋ยวนี้ร้อนแฮงร้อนหลาย <laughs> ร้อนได้ร้อนดีร้อนตับแตก <laughs> เนาะร้อนได้ร้อนดีร้อนตับแตกเห็นบ่เนาะเราเริ่มเซตโตคือจังซี่แหละเราจะกินแบบว่าตอนเราตีแตกใหม่ๆปุ๊บเรากินเลยก็ได้เนาะแต่ว่าอ่าวิธีกินให้มันได้รับสารอาหารทั่วถึงก็คือเอื้อเพ็งแนะนำเลยเนาะมันมันมันจะซึมง่าย มันจะซึมดูดซึมได้ง่ายเนาะมันจะดูดซึมได้ง่าย เดี๋ยวนี้เราเฮ็ดเป็น